สวัสดีค่ะ ครัวแม่กี๋พาชิมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนู แกง ยอดฟักทองนะคะนะคะ ว่ามีเครื่องครัวมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็คืออันนี้ยอดฟักทองนะคะ แล้วก็จะใส่ เครื่องเคียงก็คือจะมี เอาพริก พริกกะเหรี่ยงนะคะ เราสั่งเม็ดพอแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ จะมีพริกแล้วก็ ตะไคร้ต้นนะคะ ที่จะใส่นะคะ แล้วก็มีเกลือป่น นะคะ หอมแดงนะคะ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย มี ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่านี้ ถั่วเน่านี้นะคะ เอาแค่นี้นะคะ นี่ถั่วเน่าก็หนึ่งนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ แล้วก็เครื่องเทศนะคะ แล้วก็ จะใส่ แคบหมูนะคะ ที่ติดมันนะคะ มีตะไคร้นะคะ แมงลักนะคะ อันนี้จะใส่แมงลักแล้วก็ ต้นหอม แล้วก็ผักชี แล้วก็ ใบชะพลูนะคะ ส่วน สี่อย่างนี้จะใส่ก็ต้องเมื่อ สุกแล้วนะคะ จะปรุงตามด้วยปรุงอันนี้พวกนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็จะใส่เครื่องอันนี้ตำก่อนนะคะ ค่ะ ตำต้องให้ละเอียดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเอา ยอดฟักทองนี่ค่ะ จะต้องเอาไอ้เส้นใยนี่นะคะ ค่ะ พอได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ค่ะ น้ำนี่ก็เดือดแล้วนะคะ ก็ จะเอามาใส่ อันดับแรกก็จะใส่ไอ้ อันนี้ก่อน จะเคี่ยวยอดฟักทองให้มัน ประมาณสักสิบนาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ พริกนะคะ เริ่มเละแล้วนะคะ ได้ สิบนาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ จะเอามาใส่ น้ำพริกที่โขลกไว้เมื่อกี้นะคะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่อง ค่ะใส่ แล้วก็ ใส่ แคบหมูติดมันนะคะ แล้วก็จะเอามา เคี่ยวต่อ ค่ะจะเคี่ยวต่ออีกนะคะ เคี่ยวต่ออีกประมาณสักสิบนาทีนะคะ ตามปกติเนี่ยเขาจะใส่ ข้าวนะคะ แต่ว่าของครัวแม่กี๋ พาชิมนี่จะไม่ใส่นะคะ ค่ะช่วงระหว่างที่รอ อ่า ต้มเคี่ยวใบ ยอดฟักทองเมื่อกี้นะคะ ก็จะเตรียม เครื่อง ปรุงนี่นะคะ จะมีเมื่อกี้นะคะ มีแมงลักนะคะต้นหอมผักชีที่จะใส่นะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็ จะใส่เพิ่มไอ ใบชะพลูนะคะ เดี๋ยวต้องต้องจะเตรียมไว้ อาหารไว้ก่อนนะคะ ทุกอันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ได้สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้คั่วนะคะ ค่ะ จะต้องคนเคี่ยวให้มันละลายละเอียดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องที่อ่าผักเมื่อกี้ที่เตรียมไว้นั่นนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็คั่วให้มันอย่างนี้ค่ะ ค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ไม่ ไม่ถึงคำว่ากินของเบอร์นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ ข้าวนะคะ อันนี้เป็น แคบหมู เนื้อแคบหมูนะคะ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เดี๋ยวลองมา ทานดูด้วยกันนะคะ อือหือ สุดยอดเลยค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะ ร้อนนะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะ ยอดนะคะ คืออันนี้ จุดเด่นก็คือมีในสมุนไพรนะคะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ขอโปรดนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครจะขอ ลอง ก็สามารถทำตามได้นะคะ อันนี้ แกงแบบไม่ใส่ข้าวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เนื้อมาจาก เนี่ยค่ะ จะออกเป็นสีเขียวเลย อร่อยนะคะ ยอดฟักทองเนี่ยจะเต็มๆเลย เพราะว่าจะไม่ใส่ข้าวนะคะ อืม อร่อย ค่ะ อิ่มมากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่ แม่กีพาชิมชอบนะคะ แล้วก็ช่วงช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ ยอดฟักทองออกนะคะ เพราะว่าจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่เก่งอันนี้จะเป็นพืชผักสมุนไพรที่เป็น ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นสมุนเน้นจะเป็นสมุนไพรมากกว่านะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะ ทำดูนะคะ ก็ ติดตามได้นะคะ แล้วก็สอบถามได้นะคะ แล้วจะมีเมนูต่อๆไปนะคะ ที่เกี่ยวกับเมนูสมุนไพรยำหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวในบนดอยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ